สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ก็เสี่ยหมูในช่องหมูนุ่น Channel <coughs> วันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลของทุเรียน เฮ้ยเนื้อมันน่ากินอยู่
แต่เม็ดใหญ่วะมึง
กระดุม <coughs> พันกระดุมนะคะ หมอนทองมันยังไม่สุก เฮ้ยหอมอ่ะ
เปลือกโคตรหนาเลย
มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไง มันอร่อยเหมือน
เม็ดใหญ่อ่ะ อืม
มุมนี่คือ
สู้หมอนไม่ได้หรอก
นี่ขอดูเนื้อมันหน่อย ถ้าใคร
เม็ดใหญ่คืออันนั้นเลย
เหมือนอะไรนะ
ของมันนี่
ถ้าใครที่ดูเราสองคนบ่อยๆนะคะ ก็จะรู้ว่าเราชอบกินทุเรียนมาก เออติดน้ำขอบปากน้ำยังเออ
แล้วก็ไปกินเหล้าปะเนี่ย
เออตาย
เออ บ่ตายไงปานนั้นเนาะคุณ หนึ่งภูสองภู
ได้กี่ภู คุณเขาเป็นคนเลือก
โอ้อันนี้ภูใหญ่ นี่ภูใหญ่อีเป็นเลข สลอ
ดี ดี ภูนี้ก็ดี เฮ้ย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 
นี่ว่าวะนี่
บ่มีดอก ตอนนี้เราอยู่ที่กระท่อมปลายนานะคะ หลังบ้าน ให้ชิม
กินสำนันละ
เยอะ
เปลือง มีหยังแกะบ่ได้วะ
ละมุนเหมือนกัน
อุ้ย
อร่อย
ก็ใช้ได้อยู่คันเม็ดมันบ่ใหญ่
อืม
แต่บ่ใหญ่ส่ำพวงมณีหรอกพวงมณีเม็ดใหญ่กว่านี้
ไหนแกะให้ดูอีกมันมีกี่ภู
กี่ภูไปแล้วนี่
สาม ดูดนิ้วดูดมืออยู่
เดี๋ยวผมก็จะแหกให้ชมนะครับ เอาเขาผู้พาผู้นี้มาให้วะ
พา
บ่พา เออ บ่มี
แหกครับ เงียบ เอา แป๊วแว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 ว
ผู้นี้ เห็นไหม ผู้นี้ก็ไม่แหกมาอีก
สรุปได้กินกี่อันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
มันก็แหกมาไม่สุดเนาะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนกรีด อันนี้เราซื้อมาจากบ้านกวดนะคะ โลละ100 บาท เป็นพันกระดุม ทุเรียนกระดุม ฮึบฮึบฮึบ
เจ็บมือไว้ ขอเอานี่ออกแล้วกันก่อนแล้วกัน
ตรงนี้มีอีกไหมไม่มีหรอ มันก็ได้น้อยหัว นี่ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ไว้
เนี่ยมันต้องมี แต่ว่ามันไม่แหกมา มันแหกมาให้นิดหน่อย
วิธีการแหกทุเรียนที่ถูกต้อง
จริงๆต้องเอามีดมากรีดนะ
ไปดูดิมันมีมีดหรือเปล่า <coughs> มันก็ได้อยู่นะคะทุกคน ถามว่าอร่อยเท่าหมอนไหมก็ ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็แบบมันก็ละมุนอยู่ เนื้อมันจะไม่ละเอียดเท่าหมอนทองนะคะ เนื้อนี้มันจะแบบเป็นเส้นๆ แต่ว่าก็กินได้นะ ก็ทดแทนได้อยู่ ถ้าเวลาอยากกินมากๆ เดี๋ยวเรา
มีแต่สนิม
จะไปลองก้านยาวกัน
ก้านยาวแพง มันต้องจองไม่ใช่เหรอก้านยาวอ่ะ
ต้องจองไปถึงสวน ทุเรียนแม่อีกกี่ปีจะได้กินไม่รู้ ต้นสูงกว่าหัวเขานิดเดียว ทุกคนพนันกันกับนุ่นไหมว่ามันไม่มี ถ้ามันไม่มีอ่ะ ให้เลยเหล้า ให้กินเหล้า ให้เหล้าเลย
ถ้ามีนิดนึงล่ะ
นิดนึงก็ไม่ได้ ต้องมี ไม่น่า
เฮีย
เฮ้ย ทำไมมันได้น้อยแถววะ ปรมาจารย์
เจ็บมือเว้ยมันต้องใส่ถุงมือเว้ย เนี่ย200ครับ กินอยู่3ภูนั่นแหละ
เออ จักเม็ดเดียว เราคิดว่ามันมีแต่จริงๆมันไม่มีเว้ย เราถึงเลือกเอาลูกนี้
เออ
เออเออเออ บ่มีดอก
อ้ายอุตส่าห์เลือกเอาลูกนั่นแล้ว แหมมาจับเอาลูกนี้ เป็นไงล่ะ
บ่ได้กินจ้ะ
แม่นร้อย มันคือสิบ่มีแล้วล่ะเนาะ
บ่มีดอก
มีบ่นี่แหกให้เบิ่งอีกหน่อย
กินกัน อืม
นี่มี
ได้อยู่นะ
ความพยายามอยู่ไหน
ใส่ <laughs> มีอยู่ใส่ นี่ไง ชิมเบิ้ง
ก็บ่มีรสชาติดอก
บ่มีแล้วล่ะทำใจซะ อืม
เออมาสีแม่มึงเลย เอากินให้หมดไป เห็นแต่ว่าอยากกินนะ บ่ซั่นบ่พาวนรถไปซื้อเดะนี่
อืมค่ะ ส่ำนี้พี่น้อง
200
200จบคลิป